กรมอุตุเตือน แปดถึงสิบสอง กันยายน ระวังฝนตกหนักถึงหนักมาก ส่วนหลังวันที่ สิบ กันยายน ประเทศไทยจะได้รับอิทธิพลจากพายุหมุนเขตร้อนค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องชาวบ้านตาดำๆค่ะ ไปอัปเดตข่าวพยากรณ์อากาศกันต่อนะคะ คลิปนี้จะดูแนวโน้มฝนตั้งแต่วันที่ เจ็ด จนถึงวันที่ สิบห้า กันยายนค่ะ เริ่มที่ข้อมูลพยากรณ์อากาศจากกรมอุตุนิยมวิทยาก่อนนะคะ ข้อมูลนี้มาจากสำนักข่าวกรมประชาสัมพันธ์ค่ะโดยได้แจ้งอุตุเตือนเฝ้าระวังฝนตกหนักสะสมในหลายพื้นที่ แปดถึงสิบสอง กันยายน อาจทำให้เกิดน้ำป่าไหลหลาก ในขณะที่ สิบ กันยายน อิทธิพลพายุหมุนเขตร้อนร่วมสมทบค่ะ นายเมธีมหายศนันท์ผู้อำนวยการกองพยากรณ์อากาศกรมอุตุนิยมวิทยา เปิดเผยถึงสภาพอากาศของประเทศไทยสัปดาห์นี้ว่าจะมีฝนตกเพิ่มขึ้นตามฤดูกาล ซึ่งวันนี้ หก กันยายน ถึงพรุ่งนี้ เจ็ด กันยายน ร่องมรสุมพาดผ่านปกคลุมภาคกลางและภาคตะวันออก ประกอบกับมีลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้พัดนำความชื้นจากทะเลอันดามันเข้ามาในประเทศ ทำให้หลายพื้นที่มีฝนเพิ่มขึ้นค่ะทำให้ตั้งแต่วันที่ แปด ถึง สิบสอง กันยายน ภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ และภาคตะวันออก ปริมาณฝนร้อยละ เจ็ดสิบถึงแปดสิบ ของพื้นที่ มีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่ง ขณะที่ภาคกลาง ปริมาณฝนร้อยละ หกสิบถึงเจ็ดสิบ ของพื้นที่ มีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่ง โดยเฉพาะจังหวัดกาญจนบุรีและสระบุรี ส่วนภาคใต้ ปริมาณฝนร้อยละ หกสิบถึงเจ็ดสิบ ของพื้นที่เช่นกันทั้งนี้ขอให้ประชาชนที่อาศัยอยู่ในพื้นที่เสี่ยงภัยทุกพื้นที่ เฝ้าระวังอาจเกิดน้ำป่าไหลหลากค่ะ และตั้งแต่วันที่ สิบ กันยายนเป็นต้นไป ประเทศไทยจะได้รับอิทธิพลจากพายุหมุนเขตร้อนด้านตะวันออกของประเทศฟิลิปปินส์ ทำให้ปริมาณฝนในหลายพื้นที่เพิ่มขึ้นค่ะ ติดตามสภาพอากาศได้ที่เว็บไซต์ของกรมอุตุหรือสายด่วน หนึ่งหนึ่งแปดสอง ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ ก่อนไปดูแบบจำลองฝนประจำวันค่ะ เดี๋ยวไปอัปเดตแบบจำลองเรื่องพายุค่ะ เรื่องที่ทุกคนอยากรู้มากเลยนะคะ ตอนนี้ทิศทางเป็นยังไงแบบจำลองล่าสุดค่ะ โดยตอนนี้นะคะมีหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรง อยู่ด้านตะวันออกของประเทศฟิลิปปินส์ค่ะ อันนี้เป็นภาพถ่ายดาวเทียมของวันที่ หก กันยายนนะคะ มี ตัวหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรง ซึ่งเตรียมจะพัฒนาเป็นพายุหมุนค่ะ อยู่ด้านตะวันออกของประเทศฟิลิปปินส์ค่ะ ต่อไปเราไปดูแบบจำลองค่ะ แบบจำลองในวันต่อไปนะคะ เน้นดูเฉพาะตัวพายุตัวนี้ค่ะ ว่าจะไปทางไหนนะคะ แปด กันยายนค่ะ ผ่านฟิลิปปินส์ค่ะ อันนี้เป็นแบบ อี ซี เอ็ม นะคะ เดี๋ยวไปเทียบกันอีกกับ สอง แบบจำลองค่ะ เก้า กันยายนค่ะ ลงสู่ทะเลจีนใต้ค่ะ สิบ กันยายนค่ะ ก็ต้องดูว่าเป็น depression หรือว่าขึ้นเป็นโซนร้อนนะคะ สิบเอ็ด กันยายนค่ะ เข้าสู่เกาะไหหลำค่ะ สิบสอง กันยายนค่ะ เข้าสู่อ่าวตังเกียค่ะ ซูมอีกนิดนึงนะคะ แล้วก็มีความรุนแรงใช้ได้เลยนะคะ มีฝนตกหนักมากบริเวณอ่าวตังเกียค่ะ สิบสาม กันยายนค่ะ ขึ้นฝั่งเวียดนามตอนบนค่ะ ทำให้เวียดนามตอนบนมีฝนตกหนักมากค่ะ แล้วก็เริ่มมีอิทธิพลเข้าสู่ เข้าสู่ประเทศลาวตอนบนค่ะ สิบสาม กันยายนเข้าสู่ลาวนะคะ แล้วก็ในช่วงวันที่ สิบสาม ค่ะ อีสานตอนบนกับเหนือตอนบนก็จะได้รับอิทธิพลเป็นฝนตกหนักบางแห่งค่ะ ก็จะมีสีแดงเลยนะคะ ค่ำของดึกของวันที่ สิบสาม กันยายน ภาคเหนือตอนบนค่ะ สิบสี่ กันยายนค่ะ ภาคเหนือตอนบนค่ะ ยังมีโอกาสมีฝนตกหนักอยู่นะคะ แล้วก็หลังจากนั้น สิบสี่ สิบห้า กันยายนค่ะ ประเทศไทย ภาคอีสานค่ะ ช่วงบ่ายค่ำก็จะมีฝนตกหนักบางแห่ง หลังจากพายุผ่านไปแล้วค่ะ เดี๋ยวไปดูอีกแบบจำลองนึงค่ะ จี เอฟ เอส ค่ะ ย้อนไปนะคะ วันที่ แปด เก้า สิบ ค่ะ ก็ให้มีพายุลงสู่ทะเลจีนใต้เช่นเดียวกันนะคะ จี เอฟ เอส ก็จะเป็นแบบจำลองอีกฝั่งนึงค่ะ สิบเอ็ด กันยายนอยู่ในทะเลจีนใต้ตอนบนค่ะ สิบสอง กันยายนผ่านเกาะไหหลำค่ะ สิบสาม กันยายนเข้าอ่าวตังเกียค่ะ แล้วก็ สิบสาม สิบสี่ กันยายนค่ะ อยู่บริเวณประเทศเวียดนามค่ะ แล้วก็ดูเหมือนไม่ได้เคลื่อนขึ้นฝั่งไปทางลาวเหมือนแบบจำลอง อี ซี เอ็ม นะคะ ก็จะสลายตัวไปค่ะ ก็จะมีประมาณนี้นะคะ แล้วก็ในช่วง สิบสี่ สิบห้า กันยายนค่ะ ก็จะมีฝนตกหนักทางภาคใต้แทนค่ะ นี่เป็นอีกแบบจำลองหนึ่งซึ่งก็ตรงกันบ้างแล้วก็ไม่ตรงกันบ้างนะคะ ในเรื่องของ อ่า ตำแหน่งเมื่อขึ้นสู่ฝั่งไปแล้วค่ะ เดี๋ยวมีอีกแบบนึงค่ะ ยังไม่จบนะคะ ไปดูแบบจำลองฝนสะสมของกรมอุตุนิยมวิทยากันบ้างค่ะ แบบจำลองฝนสะสมของกรมอุตุนิยมวิทยาที่ลงไว้หน้า เฟซบุ๊ก ในวันที่ หก กันยายนนะคะ ดูแบบจำลองในวันที่ แปด กันยายนค่ะ แปด เก้า กันยายนนะคะ เห็นทางฝั่งฟิลิปปินส์ค่ะ ก็มีฝนตกหนักอยู่เลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของภาคอีสานก็มีฝนตกหนักค่ะ วันที่ สิบ กันยายนค่ะ ภาคอีสาน ประเทศไทยตอนบน ภาคเหนือภาคกลางมีฝนตกหนักค่ะ ภาคตะวันออกด้วยนะคะ แต่ว่าในทะเลจีนใต้กลับยังไม่มีลักษณะของหย่อมความกดอากาศต่ำหรือเส้นหมุนๆเกิดขึ้นเลยค่ะ สิบเอ็ด กันยายนค่ะ ก็ยังไม่มีอะไรนะคะ ในทะเลจีนใต้ค่ะ ส่วนทางประเทศไทยก็มีฝนตกบางแห่งค่ะ สิบสอง กันยายนก็ยังไม่มีนะคะ แล้วก็ สิบสาม กันยายนก็ยังไม่มีค่ะ แต่จะไม่มีลักษณะของฝนตกหนักค่ะ อยู่ทางทะเลจีนใต้ตอนล่างหรือว่าเวียดนามตอนล่างนะคะ สิบสี่ กันยายนค่ะ ไม่ได้มีพายุที่อ่าวตังเกียค่ะ แต่ว่ามีตัวหย่อมอยู่ทางเวียดนามตอนล่างค่ะ ส่วนประเทศไทยตอนบนกลายเป็นว่ามีฝนน้อยลงนะคะ แล้วก็ สิบห้า กันยายนค่ะ ฝนน้อยมากสำหรับประเทศไทยตอนบน ก็จะมีฝนทางภาคใต้แทนค่ะ นี่ก็เป็นแบบจำลองซึ่งก็ยังไม่ค่อยตรงกันเท่าไหร่นะคะ ทั้งแบบจำลองของต่างประเทศกับแบบจำลองฝนสะสมของกรมอุตุค่ะ เดี๋ยวก็ต้องรอดูกันนะคะว่าแบบจำลองไหนจะแม่นค่ะ ต่อไปค่ะเรดาร์ของวันที่ หก กันยายนที่ผ่านมานะคะ สรุปบริเวณที่มีฝนตกในวันที่ หก กันยายนค่ะ ส่วนใหญ่ก็ยังคงเป็นไทยตอนบนนะคะ ที่มีฝนตก ภาคใต้น้อยเหมือนเดิมค่ะ ก็จะมีส่วนใหญ่เป็นเพชรบุรี ประจวบชุมพรค่ะ สุราษฎร์บางแห่งค่ะ เล็กๆน้อยๆภาคใต้น้อยมากค่ะ โดยไทยตอนบนค่ะ ก็จะมีฝนตกเยอะค่ะ ตั้งแต่หลังเที่ยงเป็นต้นไปก็จะฝนตกเยอะนะคะ อย่างเช่นเพชรบูรณ์ ชัยภูมิ นครราชสีมา ขอนแก่นค่ะ ราชบุรี กาญจนบุรีค่ะ และหลายจังหวัดนะคะ แอดมินยกตัวอย่างนะคะ ก็ดูตามแผนที่ได้เลยค่ะ มาจนถึงเวลาล่าสุดก็คือประมาณเกือบเกือบจะห้าโมงเย็นค่ะ เอาก็เป็นพื้นที่ที่กำลังมีฝนตกอยู่ณเวลานี้ค่ะ ต่อไปดูแนวโน้มฝนล่วงหน้าผ่านแบบจำลองฝนฟ้า อี ซี เอ็ม ดับเบิลยู เอฟ ค่ะ บริเวณไหนมีสีคือมีโอกาสที่จะมีฝนตกนะคะ สีฟ้าอาจจะเป็นฝนเบาบาง อาจจะเป็นเมฆครึ้มหรืออาจจะไม่ตกเมฆครึ้มค่ะ แล้วก็ไล่ไปที่สีเขียว สีเหลือง สีแดง แล้วก็สีชมพูตกหนักที่สุดค่ะ แบบจำลองไม่ได้แม่นยำ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ค่ำของวันจันทร์ที่ หก กันยายนค่ะ ฝนก็จะน้อยลงกว่าช่วงบ่ายนะคะ มีสีเกิดขึ้นทางภาคเหนือเชียงรายเชียงใหม่แม่ฮ่องสอนค่ะ ภาคอีสานเล็กน้อยแถวขอนแก่นหนองบัวลำพูค่ะ ภาคกลางช่วงตอนล่างค่ะ สุพรรณนครปฐมราชบุรีค่ะ ส่วนภาคใต้ภาคตะวันออกไม่มีค่ะ ตีสามวันอังคารที่ เจ็ด กันยายนค่ะ ก็จะมีสีเขียวเหลืองบริเวณภาคอีสานตอนล่างค่ะ ทุกจังหวัดของอีสานตอนล่างมีสีนะคะ แล้วก็มาทางภาคตะวันออกแถวสระแก้ว ปราจีนบุรีนครนายก ภาคกลางแถวลพบุรีสระบุรีนครสวรรค์ค่ะ ส่วนภาคเหนือยังไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะคะ ก็จะมีบ้างแถวเพชรบูรณ์ตอนล่างค่ะ ภาคใต้ค่ะ น้อยนะคะ มีสีฟ้าอ่อนแถวพัทลุงสงขลาค่ะ หกโมงเช้าวันอังคารค่ะ ภาคใต้ไม่ค่อยมีสี ภาคตะวันออกจะเป็นสีฟ้าอ่อนๆค่ะ ไม่ได้เข้มมาก กระจายทุกจังหวัด อีสานตอนล่างยังคงมีสีฟ้าปนสีเขียวค่ะ กระจายทุกจังหวัดของอีสานตอนล่างค่ะ รวมทั้งชัยภูมิขอนแก่นด้วยค่ะ ภาคกลางยังคงเป็นบริเวณเดิมนะคะ ลพบุรี สระบุรี นครสวรรค์ แล้วก็ติดพิจิตรพิษณุโลกด้วยค่ะ ภาคเหนือแถวเชียงรายมีสีอ่อนๆนิดนึงค่ะไปดู เก้าโมงเช้าวันอังคารค่ะ สีอ่อนกว่าช่วง หกโมงเช้านะคะ นิดนึงในบริเวณเดิมๆค่ะ ไปดูช่วงเที่ยงวันอังคารค่ะ สีกลับเข้ามาค่ะ เพิ่มขึ้นนะคะ ก็เป็นสีฟ้ากระจายเต็มทุกภาคของไทยตอนบนค่ะ เหนืออีสานกลางตะวันออกค่ะ ส่วนภาคใต้ยังน้อยอยู่มากๆเลยนะคะ เที่ยงของวันอังคารภาคใต้โอกาสเกิดฝนน้อยค่ะ มีฝนบางแห่งค่ะ ถ้าที่ไหนฝนตกถือว่าที่นั่นเป็นส่วนน้อยเลยนะคะ ท่านโชคดีค่ะ ภาคตะวันออกก็จะมีสีเหลืองแถวฉะเชิงเทราค่ะ ระยอง จันทบุรีค่ะ แถวหัวหิน แถวเพชรบุรีค่ะ ของภาคใต้นะคะ มีสีเหลืองด้วย ภาคกลางก็จะเป็นสีฟ้ากระจายกันค่ะ มีสีเหลืองอีกจุดแถววิเชียรบุรี แถวเพชรบูรณ์ค่ะ สีเหลืองไม่ค่อยเยอะนะคะ ส่วนใหญ่จะเป็นสีฟ้ามากกว่าค่ะ ภาคเหนือก็จะกระจายทางฝั่งแม่ฮ่องสอน จังหวัดตากค่ะ อุตรดิตถ์พิษณุโลกค่ะ ก็จะมีฝนบางแห่งนะคะ แล้วก็บ่ายสามค่ะ ยังคงมีฝนกระจายอยู่ค่ะ สีฟ้าเต็มทุกพื้นที่ของไทยตอนบนค่ะ โดยสีเหลืองเป็นทางฝั่งกาญจนบุรี ราชบุรี นครปฐม สมุทรสาครฝั่งนี้นะคะ แล้วก็อีสานอย่างเช่น สีเหลืองไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะคะ แถวหนองคาย แถวเลยค่ะ หนองบัวลำพู อุดรธานีค่ะ แถวอุบลราชธานีค่ะ ภาคเหนือเป็นฝั่งน่าน ฝั่งแม่ฮ่องสอนตากค่ะ ที่ออกสีเหลืองเล็กน้อยนะคะ ส่วนภาคใต้ค่ะ เริ่มมีสีนะคะ ในบ่ายของวันอังคารจะเป็นนครศรีธรรมราชค่ะ พัทลุง ตรัง กระบี่ค่ะ สงขลา ยะลา ปัตตานี นราธิวาสค่ะ ไปดูเย็นวันอังคารค่ะ ภาคใต้สีอ่อนลงค่ะ เหลือสีฟ้าบริเวณนครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา นราธิวาสค่ะ ไทยตอนบนก็สีน้อยลงนะคะ ก็จะมีสีกระจายในทางภาคกลาง ภาคตะวันออก ภาคอีสานตอนล่าง แล้วก็ภาคเหนือฝั่งแม่ฮ่องสอนตากค่ะ ฝั่งพม่านะคะ สีเหลืองอยู่อยู่แถวปราจีนบุรี นครนายกค่ะ มีแถววิเชียรบุรี เพชรบูรณ์ มีแถวอุทัยธานี แถวชัยนาท นครสวรรค์บ้างค่ะ อาจจะไม่ได้เป๊ะนะคะ ในบริเวณสีเหลือง แต่ก็คือมีฝนอยู่บ้างกระจายกันค่ะ ส่วนอีสานตอนบนแถวเลยหนองคาย หนองบัวลำพู อุดรไม่มีสีค่ะ สามทุ่มวันอังคารที่ เจ็ด กันยายนค่ะ อีสานจะมีสีกระจาย แต่ว่ายังคงเน้นตอนล่างเป็นส่วนใหญ่นะคะ บุรีรัมย์ สุรินทร์ค่ะ มหาสารคาม ขอนแก่น กาฬสินธุ์ค่ะ แล้วก็มีแถวสกลนครบ้างบางแห่ง นครพนมบางแห่งค่ะ ชัยภูมิ นครราชสีมา ภาคตะวันออกแถวสีฟ้าค่ะ ชลบุรี ระยอง จันทบุรี ตราดค่ะ แล้วก็ภาคกลางจะเป็นตอนล่างแถวกรุงเทพปริมณฑลสมุทรปราการ อยุธยา ปทุมธานีค่ะ ภาคเหนือฝั่งแม่ฮ่องสอนฝั่งตากค่ะ มีสีฟ้าปนเขียวเหลืองค่ะ นอกจากนั้นภาคเหนือก็จะสีไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะคะ ภาคใต้ค่ำวันที่เจ็ดก็ไม่มีสีค่ะ ตีหนึ่งวันพุธที่ แปด กันยายน ภาคใต้ไม่มีสีค่ะ ภาคตะวันออกมีสีปกคลุมทุกจังหวัด แล้วก็สีเหลืองแถวฉะเชิงเทรา สมุทรปราการค่ะ รวมถึงบริเวณปทุมธานี อยุธยา แล้วก็จะเข้าใกล้ๆกรุงเทพนะคะ นครนายก ปราจีนบุรีค่ะ ภาคอีสานค่ะ จะมีสีเหลืองบริเวณตอนบนนะคะ หนองคาย เลย อุดรธานี สกลนครค่ะ ที่จะเป็นสีเหลืองหน่อยนะคะ นอกจากนั้น นอกจากนั้นก็สีฟ้าแถวขอนแก่น มหาสารคาม กาฬสินธุ์ นครราชสีมาค่ะ ภาคเหนือจะเป็นสีเหลืองแถวเชียงราย พะเยา น่าน แพร่ อุตรดิตถ์ค่ะ แล้วก็สีฟ้าแถวพิษณุโลก พิจิตรค่ะ ตีสามตีสี่วันพุธที่ แปด กันยายนค่ะ ยังคงมีสีอยู่ทางภาคเหนือตอนบน ภาคเหนือฝั่งพิษณุโลกค่ะ อีสานฝั่งเลย หนองบัวลำพู ขอนแก่น อุดรธานี นครราชสีมา ชัยภูมิค่ะ แล้วก็ภาคกลาง แถวลพบุรี สระบุรี นครสวรรค์ค่ะ ภาคตะวันออกสีฟ้าปกคลุมทุกจังหวัด อีสานตอนล่างมีแถวอุบลด้วยค่ะ ส่วนภาคใต้ไม่ค่อยมีสีนะคะ จะเป็นสีอ่อนมากๆ ฝั่งระนอง พังงา ภูเก็ตค่ะ ไปดู เก้าโมงเช้าวันที่ แปด กันยายนค่ะ ภาคใต้สียังไม่เยอะค่ะ ยังเป็นสีอ่อนๆ แต่ว่าเป็นฝั่งอันดามันค่ะ ระนองพังงาภูเก็ตนะคะ เริ่มมีบ้างค่ะ ภาคตะวันออกเป็นแถวชลบุรี ระยอง จันทบุรี ตราดค่ะ ภาคกลางสีอ่อนแถวกลางตอนล่างใกล้กรุงเทพค่ะ ภาคอีสานจะเป็นฝั่ง ฝั่งตะวันออกของภาคนะคะ บึงกาฬ นครพนม มุกดาหาร อำนาจเจริญ อุบล ขอนแก่น กาฬสินธุ์ ยโสธร ร้อยเอ็ด ศรีสะเกษค่ะ ส่วนภาคกลางภาคเหนือจังหวัดอื่นยังไม่ค่อยมีสีค่ะ เที่ยงวันพุธที่ แปด กันยายนค่ะ ก็จะมีสีเยอะนะคะ ทางภาคกลาง ภาคเหนือตอนล่างค่ะ อีสานจะเป็นฝั่งชัยภูมิค่ะ อีสานยังไม่ค่อยเยอะนะคะ ภาคตะวันออกสีอ่อนๆค่ะ ยังไม่มาก เป็นสีฟ้าอ่อนกระจายค่ะ ภาคใต้ค่ะ ทีนี้ก็จะมีภาคใต้เข้ามานะคะ วันที่ แปด ฝนก็จะน่าจะเริ่มเพิ่มขึ้นแล้วนะคะ ภาคใต้ สีเหลืองแถวเพชรบุรี ประจวบ ชุมพร ระนองค่ะ แล้วก็สีฟ้าปกคลุมเกือบทุกจังหวัดลงมาถึงจังหวัดสงขลาเลยค่ะ ต่อไปค่ะ บ่ายวันที่ แปด กันยายนค่ะ พื้นที่ฝนตกหนักจะเป็นภาคตะวันออกนะคะ สีเหลืองจัดเลยค่ะ แล้วก็ภาคกลางตอนล่างค่ะ ภาคกลางฝั่งกาญจนบุรีค่ะ ภาคเหนือจะเป็นฝั่งตากแม่ฮ่องสอนค่ะ แล้วก็ภาคอีสานนะคะ สีเหลืองบริเวณจังหวัดบึงกาฬ นครพนมค่ะ สีเหลืองเกือบแดงนะคะ จังหวัดเลยด้วยค่ะ นอกจากนั้นก็เป็นสีฟ้ากระจายทั่วอีสาน ภาคเหนือสีฟ้าปนเขียวเหลืองกระจายทั่วเช่นกันค่ะ ส่วนภาคใต้ค่ะ จุดที่เป็นสีเหลืองอยู่แถวระนองพังงาภูเก็ต กระบี่ ตรัง สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราชค่ะ นอกจากนั้นสีฟ้าปกคลุมทุกจังหวัดเลยค่ะ เย็นวันที่ แปด กันยายน ภาคใต้สีอ่อนลงนะคะ แต่ยังคงเป็นสีฟ้าปกคลุมอยู่ค่ะ สำหรับไทยตอนบนค่ะ สียังคงเยอะอยู่นะคะ กระจายกันอยู่ สีเหลืองอยู่บริเวณสระแก้ว ปราจีนบุรี นครนายก นครราชสีมา ชัยภูมิ เพชรบูรณ์ พิษณุโลก อุตรดิตถ์ค่ะ แม่ฮ่องสอน ตาก เชียงใหม่ เชียงรายค่ะ แล้วก็แถวบึงกาฬ นครพนมค่ะ นอกจากนั้นก็สีฟ้ากระจายเกือบทั่วไทยตอนบนค่ะ ค่ำวันที่ แปด กันยายนยังคงมีโอกาสมีฝนอยู่นะคะ โดยเฉพาะอีสานตอนบนแล้วก็เหนือตอนบนค่ะ เป็นสีเหลืองนะคะ โดยเฉพาะบึงกาฬมีสีแดงค่ะ ภาคตะวันออกก็จะมีสีเหลืองแถวฉะเชิงเทราชลบุรีค่ะ สระแก้วนะคะ นอกจากนั้นสีฟ้ากระจายทุกจังหวัดของภาคตะวันออก อีสานตอนล่างก็จะเป็นสีฟ้าอ่อนๆค่ะ ภาคกลางจะไปเน้นทางลพบุรี สระบุรีค่ะ นครสวรรค์นะคะ ส่วนใหญ่จะเป็นด้านตะวันตะวันออกของภาคกลางค่ะ ส่วนด้านกาญจนบุรี ราชบุรี นครปฐม ไม่ค่อยมีสีค่ะ ค่ำวันที่ แปด ส่วนภาคใต้นะคะ ยังคงมีสีฟ้าตั้งแต่ชุมพรลงไปถึงสตูลค่ะ โดยจะเน้นทางฝั่งอันดามันนะคะ อันนี้ค่ำวันที่ แปด ค่ะ และดูละเอียดแค่นี้นะคะ เพราะว่าแบบจำลองจะไม่แม่นแล้วนะคะ ตอนนี้ก็จะดูแนวโน้มคร่าวๆค่ะ วันที่ เก้า กันยายนค่ะ แบบจำลองนี้ก็จะเห็นพายุลงทะเลจีนใต้แล้วนะคะ เดี๋ยวใกล้ๆค่อยไปดูแบบจำลองพายุค่ะ จะดูประเทศไทยก่อนนะคะ เก้า กันยายนช่วงบ่ายค่ะ ก็จะมีสีเหลืองบริเวณภาคกลาง ภาคตอนออกค่ะ แล้วก็ภาคใต้นะคะ มีโอกาสมีฝนตกหนักช่วงค่ำก็จะมีฝนอยู่บ้างค่ะ สิบ กันยายนค่ะ ไปดูช่วงบ่าย สิบ กันยายนก็จะมีฝนบางแห่งของไทยตอนบนค่ะ ส่วนภาคใต้ไม่ได้หนักมากนะคะ ค่ำวันที่สิบก็จะมีเหนืออีสานกระจายกันอยู่ค่ะ สิบเอ็ด กันยายนค่ะ สิบเอ็ด กันยายนมีสีเหลืองบางแห่งอย่างเช่นภาคเหนือตอนล่างค่ะ ภาคกลางตอนบน ภาคอีสานตอนล่างค่ะ แล้วก็ภาคใต้ตอนล่างค่ะ สิบสอง กันยายนค่ะ ช่วงเช้ายังไม่มีนะคะ แล้วก็มีพายุเข้ามาในอ่าวตังเกียค่ะ สิบสอง กันยายนช่วงบ่ายค่ะ ฝนยังไม่ค่อยเยอะสำหรับประเทศไทยค่ะ มีสีเหลืองบ้างทางภาคเหนือค่ะ ภาคกลางตอนบนค่ะ ช่วงเย็นวันที่ สิบสอง กันยายนค่ะ ก็จะมีสีเหลืองทางภาคตะวันออก ภาคเหนือบ้างค่ะ ภาคใต้บางจังหวัดค่ะ ส่วนภาคอีสานค่ะ ช่วงที่พายุกำลังใกล้ๆจะขึ้นฝั่งนะคะ เหมือนฝนจะน้อยลงไปค่ะ สีหายไปนะคะ สิบสาม กันยายนค่ะ ช่วงเช้ามืดก็จะมีฝนตกหนักทางบึงกาฬนครพนมค่ะ ส่วนอื่นๆยังไม่ค่อยมีนะคะ แล้วก็พอช่วงบ่ายค่ะ ก็จะไปทางเริ่มจะไปหนักทางภาคเหนือด้านที่ติดกับลาวค่ะ แล้วก็จะมาหนักทางภาคกลางตอนล่างภาคอีสานตอนล่างภาคตอนออกค่ะ ในขณะที่อีสานตอนบนส่วนใหญ่ค่ะ วันที่ สิบสาม ฝนจะไม่ค่อยเยอะนะคะ ค่ำวันที่ สิบสาม ก็จะไปหนักที่ภาคเหนือตอนบนฝั่งเชียงรายพะเยาน่านค่ะ สิบสี่ กันยายนค่ะ เช้าวันที่ สิบสี่ ก็จะหนักทางภาคเหนือตอนบนอยู่นะคะ หลังจากนั้นบ่ายวันที่ สิบสี่ กันยายนค่ะ ก็จะมีฝนตกบางแห่งค่ะ บริเวณภาคอีสาน ภาคกลางค่ะ ภาคตะวันออกภาคใต้ค่ะ แล้วก็ค่ำวันที่ สิบสี่ ค่ะ ก็จะมีฝนตกหนักบางแห่งทางภาคเหนือตอนบนค่ะ สุดท้าย สิบห้า กันยายนค่ะ ก็จะเริ่มมีฝนเยอะช่วงบ่ายถึงเย็นนะคะ ภาคกลางค่ะ ภาคอีสานตอนล่าง ภาคตะวันออกค่ะ จะมีฝนตกหนัก มีสีเหลืองนะคะ เยอะกว่าพื้นที่อื่นๆค่ะ นอกจากนั้นทั้งประเทศค่ะ มีสีฟ้าถึงสีเขียวกระจายกันทั้งประเทศเลยค่ะ ไม่มีฝนก็ต้องมีเมฆครึ้มๆกันบ้างนะคะ หลังจากช่วงนี้ไปค่ะ แบบจำลองถ้าไกลจาก ห้า วันไปแล้วไม่แม่นนะคะ แล้วก็ถ้าจะดูก็ต้องมาอัปเดตกันทุกวันนะคะ ต่อไปปักหมุดสถานที่สำหรับคนที่แจ้งตำแหน่งไว้ในคลิปที่แล้วค่ะ
ปักหมุดสถานที่ค่ะจะเป็นการแจ้งตำแหน่งบนแผนที่ประเทศไทยในแอป Windy นะคะแล้วก็พยากรณ์ฝนให้ล่วงหน้าหนึ่งวันค่ะโดยตำแหน่งก็จะเป็นจุดที่เป็นวงกลมสีขาวในแผนที่นะคะสังเกตแล้วก็จำตำแหน่งเพื่อจะได้ดูสีในช่วงต้นคลิปได้ค่ะส่วนค่าฝนแอดมินก็จะแจ้งเป็นตัวเลขหน่วยมิลลิเมตรนะคะถ้าแจ้งว่าค่าฝนต่ำๆไม่ถึงหนึ่งหรือประมาณหนึ่ง สอง สามก็อาจจะเป็นฝนตกเบาบางเป็นเมฆครึ้มหรืออาจจะไม่ตกค่ะส่วนถ้าตัวเลขยิ่งสูงค่ายิ่งสูงโอกาสตกยิ่งมากแล้วก็ตกหนักค่ะ
โดยคลิปนี้ทุกตำแหน่งจะดูแนวโน้มฝนตั้งแต่เช้าของวันอังคารที่ เจ็ด กันยายน ไปจนถึงช่วงเที่ยงของวันพุธที่ แปด กันยายนค่ะ แบบจำลองไม่ได้แม่นยำ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ สถานที่แรกบ้านแม่ละเมาจังหวัดตากค่ะ วันอังคารมีค่าฝนตั้งแต่ช่วงบ่ายถึงค่ำค่ะ สองถึงหก มิลลิเมตร ส่วนเช้าวันพุธเป็นเมฆครึ้มค่ะบางไทรอยุธยา วันอังคารกลางวันมีค่าฝนเล็กน้อยค่ะ ประมาณ หนึ่ง มิลลิเมตร แล้วก็จะเริ่มสูงในช่วง สี่ทุ่ม สอง มิลลิเมตร ตีหนึ่งของวันพุธขึ้นเป็น เก้า มิลลิเมตรค่ะ โนนสูงนครราชสีมา เจ็ดโมงเช้าวันอังคารมี สี่ มิลลิเมตร สี่โมงเย็น สาม มิลลิเมตร สี่ทุ่ม สอง มิลลิเมตรค่ะ ส่วนวันพุธตีสี่ถึงเจ็ดโมงเช้ามี หนึ่งถึงสาม มิลลิเมตรค่ะ ห้วยแถลงนครราชสีมาค่ะ วันอังคารมีค่าฝนช่วงเช้าช่วงละ สาม มิลลิเมตรค่ะ ช่วงเย็น สาม มิลลิเมตร สี่ทุ่มอีก เจ็ด มิลลิเมตร แล้วก็เช้าวันพุธประมาณ สองถึงสี่ มิลลิเมตรค่ะ โชคชัยนครราชสีมาค่ะ เช่นเดียวกันนะคะ วันอังคารช่วงเช้ามี สี่ มิลลิเมตร ช่วงเย็นถึงดึกค่ะ มี สองถึงห้า มิลลิเมตร เช้ามืดวันพุธค่ะ มี สองถึงสาม มิลลิเมตรค่ะ ปะคำบุรีรัมย์ วันอังคารมีค่าฝนช่วงเย็นถึงดึกค่ะ สองถึงสี่ มิลลิเมตร ส่วนเช้ามืดวันพุธมี หนึ่งถึงสอง มิลลิเมตรค่ะลำปลายมาศบุรีรัมย์ วันอังคารช่วงเช้ามีค่าฝน สาม มิลลิเมตร ช่วงเย็น สาม มิลลิเมตร สี่ทุ่ม หก มิลลิเมตร ส่วนเช้ามืดวันพุธมี สอง มิลลิเมตรค่ะ บ้านใหม่ชัยพจน์ วันอังคารช่วงเช้ามี หนึ่งถึงสอง มิลลิเมตรค่ะ เย็น สี่ มิลลิเมตร สี่ทุ่ม สอง มิลลิเมตร แล้วก็เช้ามืดวันพุธประมาณ สอง มิลลิเมตรค่ะ บ้านตาเสาห้วยราชบุรีรัมย์ วันอังคารช่วงเช้า สองถึงหก มิลลิเมตรค่ะ แล้วก็ช่วงค่ำอีก สองถึงห้า มิลลิเมตร ส่วนเช้าวันพุธเป็นเมฆครึ้มหรือฝนเบาบางค่ะ สว่างแดนดินสกลนคร วันอังคารเย็นค่ะ มีค่าฝน หก มิลลิเมตร วันพุธตีหนึ่งมี สี่ มิลลิเมตรค่ะ อำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์ วันอังคารช่วงเช้ามีค่าฝน สองถึงเจ็ด มิลลิเมตร ช่วงบ่ายถึงเย็น หนึ่งถึงสอง มิลลิเมตร สี่ทุ่ม เจ็ด มิลลิเมตรค่ะ ส่วนเช้าวันพุธค่าฝนเล็กน้อยประมาณ หนึ่ง มิลลิเมตรค่ะ อำเภอท่าช้างจังหวัดสิงห์บุรี วันอังคารค่ะ ตั้งแต่เช้าจนถึงช่วงเย็นมีค่าฝนต่ำๆช่วงละประมาณ หนึ่งถึงสอง มิลลิเมตร อาจจะเป็นแดดสลับเมฆครึ้มหรือฝนเบาบางค่ะ ส่วนวันพุธตีหนึ่งมี สี่ มิลลิเมตรค่ะ เวียงสะสุราษฎร์ธานี รวมทั้งเคียนซา แล้วก็พุนพินสุราษฎร์ธานีค่ะ วันอังคารมีค่าฝนเล็กน้อยช่วงเย็นค่ะ หนึ่งถึงสอง มิลลิเมตร อาจจะเป็นเมฆครึ้มหรือฝนเบาบางค่ะ ส่วนวันพุธก็จะเริ่มมีค่าฝนในช่วงบ่าย สองถึงห้า มิลลิเมตรค่ะสิชลนครศรีธรรมราช วันอังคารจนถึงเช้าวันพุธค่ะ โอกาสเกิดฝนน้อย ค่าฝนเล็กน้อยไม่ถึง หนึ่ง มิลลิเมตร ส่วนใหญ่เป็นแดดสลับเมฆครึ้มค่ะ บ้านแฮดจังหวัดขอนแก่น วันอังคารช่วงเย็นมี สี่ มิลลิเมตร สี่ทุ่มมี สอง มิลลิเมตร ส่วนวันพุธ เจ็ดโมงเช้ามี เจ็ด มิลลิเมตร สิบโมงเช้ามีอีก สอง มิลลิเมตรค่ะ บ้านหนองกุงเซินจังหวัดขอนแก่น วันอังคารมีค่าฝนช่วงเย็นมี หนึ่ง มิลลิเมตรค่ะ สี่ทุ่ม สี่ มิลลิเมตร ส่วนเช้ามืดของวันพุธอยู่ที่ หนึ่งถึงสาม มิลลิเมตรค่ะบางเสาธงสมุทรปราการ วันอังคารมีค่าฝนเกือบทั้งวันเลยค่ะ เจ็ดโมงเช้า สอง มิลลิเมตร บ่ายโมงถึง สี่ทุ่มค่ะ มีค่าตั้งแต่ สามถึงเจ็ด มิลลิเมตร ตลอดช่วงค่ะ แล้วก็ไปถึงตีหนึ่งวันพุธ แปด มิลลิเมตรค่ะ บ้านช้างจังหวัดระยอง วันอังคารบ่ายโมงมี หก มิลลิเมตร สี่ทุ่ม สาม มิลลิเมตร ส่วนวันพุธ เจ็ดโมงเช้าถึงบ่ายโมงมี สามถึงสี่ มิลลิเมตรค่ะ เขาสมิงจังหวัดตราด เช้าวันอังคาร สองถึงห้า มิลลิเมตร บ่ายโมง แปด มิลลิเมตรค่ะ ส่วนช่วงเย็นถึงค่ำประมาณ หนึ่ง มิลลิเมตร เข้าเช้ามืดวันพุธมีค่าฝน หกถึงเจ็ด มิลลิเมตรค่ะ บ้านสมเด็จจังหวัดกาฬสินธุ์ วันอังคารบ่ายโมงมี สาม มิลลิเมตร สี่ทุ่ม สอง มิลลิเมตร ส่วนเช้าของวันพุธตั้งแต่เช้ามืดถึง สิบโมงเช้ามีค่าฝน สามถึงห้า มิลลิเมตรค่ะ ใครที่อยากให้ปักหมุดสถานที่อย่าลืมแจ้งชื่อตำบลอำเภอจังหวัดค่ะ พร้อมด้วยคำว่าปักหมุดนะคะ อย่าลืมคำว่าปักหมุดค่ะ แจ้งไว้ที่คอมเมนต์เลยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไป สวัสดีค่ะ